ขออภัย
ไพบูลย์ค่ะ
เฮงไพบูลย์นะคะ ขออภัยค่ะ
อันต้องปรับเล่าได้ดีเนาะ
เรียกแต่พี่เมย์พี่เมย์ค่ะกลับขออภัยนะคะ <laughs> นะคะ แล้วก็ท่านนายกท่านกำนันนะคะ ท่านสมาชิกสภาอบตแล้วก็ พ่อแม่พี่น้องชาวบ้านทับปาตำบลสหัสขันธ์ทุกท่านนะคะ ก็ ด้วย ย้ายมาใหม่นะคะ ก็ต้องกราบขออภัยนะคะ ที่อาจจะยังมาไม่ถึงวัดนี้นะคะ วันนี้ก็เป็นเกียรติเป็นอย่างยิ่งนะคะ ที่ได้มีโอกาสมาเห็นพิธีบุญคุณลานในวันนี้นะคะ ซึ่งก็จัดสถานที่ได้สวยงามเห็น กลุ่มสตรีแต่งตัวสวยงามเตรียมฟ้อนรำนะคะ ก็วันนี้ก็อยากรอชมนะคะ รอชมว่า ความสามัคคีของชุมชนเราเป็นอย่างไรนะคะ ก็ย้ายมาใหม่นะคะ ก็ ฝากแนวการทำงานไว้สั้นๆนะคะ สั้นๆในการทำงานของ นายอำเภอคนที่ 44 เมื่อกี้ลืมแนะนำตัวเนาะ <laughs> พูดไปตั้งนานลืมแนะนำตัวว่าชื่ออะไรนะคะ ชื่อนางสาวกัญญาพักแจ่มใสนะคะ เป็นคนจังหวัดบุรีรัมย์ค่ะ แต่ว่าภูมิลำเนาครอบครัวก็อยู่มหาสารคามก็ใกล้ๆกันนะคะ วันนี้ก็ได้มีโอกาสมาเป็นนายอำเภออยู่ที่อำเภอสหัสขันธ์ก็จะพยายามทำให้พี่น้องชาวอำเภอสหัสขันธ์เป็นอำเภอที่ เป็นสหัสขันธ์พันธุ์ดีนะคะ สหัสขันธ์พันธุ์ดี ดีในทุกๆด้านนะคะ พัฒนาในทุกๆด้าน ทั้งด้าน ความเป็นอยู่ด้านสิ่งแวดล้อม และด้านการอยู่ร่วมกันด้วยความสมัครสมานสามัคคีสืบสานประเพณีด้านต่างๆ เพื่อให้คนสหัสขันธ์เป็นคนพันธุ์ดีนะคะ อันนี้ก็ฝาก คอนเซปต์สั้นๆนะคะ หลายๆท่านอาจจะเคยได้ยินแล้วนะคะ แต่ว่าเวลาไปเวทีไหนก็จะพยายามพูดให้ฟังว่าเราจะมุ่งมั่นทำงานร่วมกันระหว่างท่าน ผู้บริหารท้องที่ท้องถิ่นไปด้วยกัน โดยมีคอนเซปต์เดียวกัน คือทำยังไงก็ได้ให้คนสหัสขันธ์เป็นคนพันธุ์ดีนะคะ ในเบื้องต้นขออนุญาตพบปะเพียงเท่านี้ก่อนค่ะ ขอบคุณค่ะ
กราบนมัสการพระคุณเจ้าค่ะ แล้วก็ ท่านนายกนะคะ ท่านนายกสุดหล่อขวัญใจชาวตำบลสหัสขันธ์แน่นว่าจ้า อันนี้นี่มี FC นายกมาจ้า ขอเสียง FC นายกหน่อย นิดเดียวหนึ่ง
หลายอยู่บ่ปากซื่อ
แม่นว่าค่ะ
ครับ
แล้วก็ท่านผู้นำท้องที่ท้องถิ่นท่านกำนันนะคะ ท่านทีมสภาท่านรองท่านประธานสภานะคะมื้อนี้แม่ก็ดีใจนะคะที่ว่าได้มาร่วมงานบุญคุณล้านนะคะ เป็นงานสืบสานทางประเพณีวัฒนธรรมที่สืบสานกันมานะคะ แล้วก็ดีใจที่ท่านนายกมีบุญตรงกับวันหยุดที่แม่ได้กลับจากสภาจ้ะเนาะขอบคุณท่านนายกหลายๆนะคะ ค่ะ แล้วก็สิ่งหนึ่งที่แม่อยากจะบอกท่านนายอำเภอ ท่านเป็นนายอำเภอที่เก่งแล้วก็ขยัน แล้วลงทุกพื้นที่นะคะ ถ้าพ่อแม่พี่น้องบ้านเรานะคะ มีความเดือดร้อน โดยเฉพาะกำนันผู้ใหญ่บ้าน ท่านสามารถแจ้งท่านนายอำเภอเลย และท่านลงพื้นที่ทันทีและทำจริงด้วยนะคะ แล้วก็สิ่งหนึ่งที่เมย์อยากจะบอกนายอำเภอว่าตำบลสหัสขันธ์นะคะ นี่ตรงนี้ตำบลสหัสขันธ์เป็นตำบลพันธุ์ดีแน่นอนนะคะ พันธุ์ใช่ไหมท่านนายอำเภอบอกว่าสหัสขันธ์อะไรนะคะ พันธุ์ดี เข้าพันธุ์ดีอยู่แล้วแม่นว่าจ้า นานเห็นไหม นานเห็นบ่ค่ะนะคะเมย์ก็ ขอต้อนรับท่านนายอำเภอนะคะแทนพ่อแม่พี่น้องชาวตำบลสหัสขันธ์นะคะ ก็หวังว่าเราจะได้ร่วมงานกันแก้ไขปัญหานะคะ แล้วก็พาตำบลสหัสขันธ์เจริญนะคะแล้วก็ได้รับการพัฒนาสูงสุดนะคะหลาย ๆ ด้านนะคะ วันนี้เมย์ก็อยากจะขอบคุณนะคะ เพราะว่ามีผู้นำที่เข้มแข็งจริง ๆ โดยเฉพาะนะคะผู้แทนเฮ็ดงานผู้เดียวบ่ได้เด้อจ้ะคันบ่มีท่านนายกที่เข้มแข็งไอ้ไส้เลยค่ะ อันนี้หนุ่มหล่อเลยนะคะนี่ไอ้ไส้ไงนะคะ แล้วก็มีทีมผู้นำท้องที่ท้องถิ่นท่านกำนันท่านผู้ใหญ่บ้าน เราก็จะเป็นทีมเดียวกันที่จะพัฒนาตำบลสหัสขันธ์ให้เป็นตำบลที่ได้รับการพัฒนาสูงสุดในเร็ววันนะคะ1 ปีที่ผ่านมาที่เป็นผู้แทนเมื่อนี้ไม่เป็นผู้แทนเขาปี2เลยเด้อจ้ะ เริ่มขาแข็งจักหน้อยเลยเด้อค่ะ อันพ่อแม่พี่น้องมีหยังก็ฝากบอกท่านนายกบอกแม่ได้เลยนะคะแม่พร้อมแล้วก็ยินดีที่จะทำให้กับพ่อแม่พี่น้องบ้านเรานะ ไม่ว่าถนนหนทางโครงสร้างพื้นฐาน ต่อไปอบตสหัสขันธ์ก็จะมีศูนย์กระจายสินค้าใช่ไหมคะกำลังสร้างแล้วพ่อแม่พี่น้องเห็นแล้วมันบอกค่ะนี่เป็นผลงานนายกเต็มๆเลยนะคะ แล้วก็หน้าอบตก็จะไม่มีน้ำท่วมอีกแล้ว มีฟุตบาททางเท้า ถ้าพ่อแม่ที่อยู่บ้านใกล้เรือนเคียงจะเอา เขาเรียกมาเปิดร้านขาย อยู่เทิงฟุตบาทคือ สมเด็จคืออย่างก็เฮ็ดได้นะคะเพราะว่าไฟเขาเปิด 24 ชั่วโมง และท่านนายกก็ไม่ต้องเสียเงินค่าไฟใช่ไหม ค่ะนะคะ แล้วก็ตอนนี้นะคะงบประมาณ 68 ที่กำลังจะเกิดไอ้ที่ผ่านมานี่คือ งบประมาณปี 67 ทั้งหมดนะคะที่ถ้าพ่อแม่พี่น้องเห็นถนนแอสฟัลติกที่ปู ไม่ว่าถนนคอนกรีตนะซึ่งนายกยังทำไม่เสร็จด้วยซ้ำแล้วก็อาคารที่เป็นแหล่งศูนย์กระจายสินค้า ก็เป็นงบ 67 นะคะที่กำลังก่อสร้าง แล้วต่อไปสหัสขันธ์จะมีถนนคอนกรีตนะเกิดขึ้นมากมายนะคะ ซึ่งจะอยู่ภายในงบประมาณปี 68 นะคะ อันนี้ 69 ยังไม่ได้ทำนายกบอกว่าขอพักแห้งก่อน เพราะว่าเจ้าหน้าที่อบตเฮ็ดบ่ทันมันบ่จ้ะ ค่ะนะคะตบมือให้ท่านนายกนะคะ สมัยหน้าฝากเพิ่นเลยเด้อจ้า นะคะก็ไม่ขอรบกวนเวลาไปมากกว่านี้นะคะ ขอขอบพระคุณค่ะกราบนมัสการจ้า
สสว่า สส
ค่ะก็ขอขอบพระคุณนะคะทางท่านนายอำเภอสหัสขันธ์ค่ะนางสาวกัญญาพักแจ่มใสนะคะ ตลอดทั้งท่านประภาเฮงไพบูลย์ค่ะท่านสสจังหวัดกาฬสินธุ์เขต4พรรคภูมิใจไทยเป็นอย่างสูงยิ่งนะคะ